สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็มาเล่นอยู่ในโหมด Mummy Classic นะครับ ตัวใช้ปืนกระสุนไม่จำกัดนะครับ อย่างปืน Energy Burst นะครับผม ห้องนี้เขา No เอ จี บี ซองท่อนะครับ แล้วก็ปิดบอมนะครับ เราต้องแบบว่าเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดนะครับผม อือหือ แล้วมาจากไหนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ห้องนี้วินน้อยนะครับผม ไม่ต้องห่วงไม่ยาวแน่นอนครับคลิปนี้ดูกันเพลินๆเลยนะครับ ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีกำลังดีเลย มาเหลือแค่คนเดียวครับผม อยู่ไหนก่อน อยู่ข้างบน โอเคไปเดี๋ยวเราตามขึ้นไปข้างบนครับ มาแล้ว อยู่ไหน หิว หิวคน เดี๋ยวอยู่ไหนก่อน อยู่ในท่อเหรออ่าเรียบร้อยแตกไปนะครับ มารอบนี้ของจริงครับผม ต้องเอาชีวิตรอดให้แบบว่านานที่สุด อยู่ให้นานที่สุดนะครับผมป่ะ แล้วก็โหมดมัมมี่คลาสสิกเนี่ยแม่งเปลี่ยนไอ้นี่ไม่ได้เว้ย มันเปลี่ยนปืนพกในห้องไม่ได้ ผมก็ลืมไม่ทันแล้วนะครับขี้เกียจออกไปนะครับ มาขออย่างเดียวแหละ อย่าเป็นเลยนะครับ ให้คนอื่นแม่งเป็นแล้วกัน มาอุตส่าห์เอาปืนเกียร์มาเล่นแล้ว นี่แม่งเป็นด้วยด้านหลัง ยิงดิ ยิงกับแม่งไปไกลๆ นี่ปืนกระสุนไม่จำกัดนะครับ ไหนจะยิงเป็นกระสุนระเบิดอีก รับรองครับผมมันเข้ามาถึงตัวผมไม่ได้แน่นอนนะครับผม นี่ต้องเจอปืนเกียร์นะหน่อย ไปเรียบร้อยตกลงไปแล้ว แล้วก็เหมือนใต้โกดังจะมีอยู่หนึ่งตัวด้วยมัมมี่หรือเปล่าวะหรือคิดเอง ชิบหายแล้วตอนนี้คือผมอยู่คนเดียวเว้ยทุกคน มัมมี่มีอยู่สามตัวจะเอาชีวิตรอดไงให้อยู่ได้นานที่สุดอ่ะเรียบร้อย ผมว่าบนตึกแม่งแตกชัวร์ แตกไหมนี่ไงเรียบร้อยแม่งแตก ยิงเลยชิบหายแล้วเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนหมดข้างในโกดังมีไหม ชิบหายแล้วมันอยู่ข้างล่างกันหมดเลยชิบหาย ต้องเจอปืนเกรียนผมหน่อยเว้ยยิงออกมาเป็นกระสุนระเบิด มาหน่อยมาหน่อยวัยรุ่น วัยรุ่นมากันหน่อย มาหน่อยวัยรุ่นมา <laughs> ปืนเฮียอะไรก็ปืนระเบิดไงไอ้สัตว์ เพื่อนไปไหนหมดอะ มันไม่อยู่ไหนหมดไม่รู้มา ชิบหายแล้วแล้วเหลือกันอยู่ไม่กี่คน ชิบเป่งแม่งมากันแล้วทุกคน ไปแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่บนตึก จัดไปครับเพื่อน จะโอ้โห ไม่ไหวว่ะเยอะจัดตรงนี้ หาที่แอบก่อนมาแอบนี้แล้วกัน จะจะรอดปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวก่อน ชิบหายมันต้องมีคนวิ่งมาเอ้ยนี่ไงเพื่อนเรามาแล้วมาช่วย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 อีกแรงอีกแรงมา กำลังเสริมมาเอ้ยชิบหายเอากระสุนแม่งหมดไอ้เหี้ย ชิบหาย มาดิมาดิมาดิมามาดิวัยรุ่นมาวัยรุ่นมา กระสุนหมดวัยรุ่นใจเย็น วัยรุ่นใจเย็นก่อน อืมต้องเจอปืนผมหน่อย มาออกกูดังว่ามาไปแล้วไปแล้วจ้า เอาไอ้เหี้ยมันดักผมชิบหาย เราดูปืนผมแล้วก่อนทุกคน ปืนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เว้ยใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นวัยรุ่นโอ้โหมากันเต็มเลย โอ้โหโดนจนได้ <laughs> แตกเลย มาลุยต่อครับผมกำลังมันเลย อะเอาชีวิตรอดในโกดังอาวุธนะครับผม โคตรเกรียน นี่อยู่นานแล้วเหรออยู่ไม่นานนะผมว่า แล้วล็อกบันไดแม่งเลย ขออย่างเดียวอ่ะขออย่างเดียวเลยขอไม่เป็นก็พอแล้วบังแม่งเลยโอเคเอ้ยเป็นด้วย ปืนผมห้ามตกนะครับ ปืนห้ามตกบอกเลย เรียบร้อยข้างบนตึกเป็น ปึ๊บไม่โดนไม่เป็นไร อย่ากูเข้ามุมก็พอเพราะว่ามันมีคลาสสิกอะตายแล้วคือตายเลยนะไม่ไม่มีตายเกิดนะ เรียบร้อยข้างบนข้างบนแตกครับผมตามตามตามเอ้ยโอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย พี เก้าสิบ นี่ว่า ปึ๊บ เกือบเกือบนะมึงแล้วเกาะผมใช้ไม่ได้ตอนนี้ ชิบหายชิบหาย เอาเอา <laughs> แล้วรีบกด F ไปไหนแล้ววัยรุ่น เรียบร้อยแตกไป ชอบบังเดี๋ยวปืนยิงเด้งทั้งห้องมาซะเลย จัดไป <laughs> แม่งจะเอาปืนเซตน้ำแข็งมาเกียนแต่ไม่รู้ซะแล้ว <laughs> ไม่ไม่ไม่ว่าแต่จะทำทำไม ทำทำไมก่อน งงมาก ทำไปทำเพื่ออะไรผมสงสัยนะไอ้พวกนี้แม่งจะทำไปทำเพื่ออะไรเด้งห้องกับ กับฝัดโข่งหน้าล็อบบี้ให้คนอื่นมันแหลก ก็ไม่เข้าใจว่าเหงาอะไรหรือจะเรียกร้องความสนใจอะไร โอ้ยข้างในโกดังมีอยู่ สามสี่ คน สามสี่ คนเรียกคนหนึ่งไปไหนวะมา โอ้โหเข้าไปไม่ได้ ชิบหาย เดี๋ยวแบบกระโดดลงก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออสวยเพื่อน สวยดีอย่างนี้ลงมา ไม่โดนชิบหายตบไม่โดนเฉย โดนลุมแดกเรียบร้อยอีกหนึ่งคนอยู่ข้างนอก ไปไปตามตามตามอ่ะเรียบร้อยไม่รอด <laughs> พอคนเริ่มเยอะแล้วแบบว่า มัมมี่มันจะชนะอย่างเดียวเลยไงนะครับ คนจะแบบว่าไม่มีโอกาสชนะ นอกจากว่ามัมมี่แม่งจะแบบจนมุม คนใดคนหนึ่งอ่ะเออ มาเดี๋ยวล็อกบันไดไว้ก่อนกันคนขึ้นไว้ก่อนนะครับปืนเราเกียร์อยู่แล้วต่อให้มัมมี่มาก็ไม่ต้องกลัว เฮ้ยเป็นเปล่า เป็นโดนะ นี่ไอสัตว์กระเด็นลงไปหือ เอาให้ตายเลยมัมมี่ตัวเนี้ยเอาแบบให้ตายเลยได้ไหม มาขึ้นมาขึ้นมาวัยรุ่นแป๊บนึงกระสุนหมดวัยรุ่น ยิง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  เออใจเย็นวัยรุ่นกระสุนจะหมด ยื้อยื้อไว้ยื้อไว้อยู่ยื้อไว้ยื้อไว้เอากระเด็นไปไหนก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาดิวัยรุ่นวัยรุ่นขึ้นมาเออ มาอีกไหมโอ้โหแม่งขึ้นมาอีกแล้ว มาปืนผมถ้าเกิดไม่กด reload นะมันก็ reload ให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปแล้ววัยรุ่น เฮ้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยแตกเลย <laughs> ไปไปครับเหลือข้างในโกดังครับโกดังห้าคน แตกแน่ โอ้โหถ้าเกิดมันบั๊กยิงหัวได้เหมือนเมื่อก่อนนะผมว่าบั๊กยิงมันเลยอะนะครับตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วไง <laughs> ถ้ามันทำได้เหมือนเมื่อก่อนนี่มันเลยยิงหัวอย่างเดียวอะ นี่มันทำไม่ได้แล้วไงไม่ไม่แล้วตอนนี้คือไม่เน็ตกูเป็นอะไรเน็ตหลุดหรอ ใจเย็นครับวัยรุ่น เอ้ยอย่าบอกนะว่าเน็ตหลุด ชิบหายแล้วเน็ตแม่งหลุดทุกคนจนได้ห้องที่แล้วหลุดไม่เป็นไรนะครับก็ยังแบบว่ามีห้องนี้ให้เล่นนะครับเป็น มัมมี่คลาสสิกเหมือนกันนะครับมาลุยกันเลยนะครับนี่ห้องเมื่อกี้มาห้องนี้กันดีกว่า คนก็ประมาณพอๆกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวหาที่อยู่เราจะไปอยู่ตรงไหนดี
ที่จริงเล่นเอ็มซีก็โอเคนะ
ผมว่าตรงนี้ต้องมีคนต้องมีคนเป็นใช่ไหม นี่ต้องเจอปืนผมปืนผมเกรียน นี่กระเด็นไปเลย ไปเร็วห้องนี้โนเลยบ้างเนี่ย เอ จี บี ซองบักแปดห้าสองทีดีนะเป็นปืนแปดดาวไม่ใช่ปืน แปดจุดห้า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเกมผมหาย โอเคมาละ พร้อมลุย โอ้ลูกซอง แปดจุดห้า มาเลย ห้องนี้มันโนด้วยบางคนเขาแบบไม่รู้ไงว่าห้องมันโนอะไรบ้าง
ไปไหน
คือคือ คือไม่ได้อ่านนั่นแหละนะครับ มา ทำอะไรอยู่ทำอะไรครับทำอะไรครับนี่ยิงยิงให้ร่วงไปเลยกระเด็นลงไปอ่ะไม่กระเด็นไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเป็นไหม
ไม่ปลาแฝดไม่มีผลกับกู
เดี๋ยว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 
<laughs> ปลาแฝดไม่มีผลกับกู
มัมมี่อยู่ไหนฟาโรเดี๋ยว อ่าเรียบร้อยแตกไป
ปลาไม่หลายๆลูกอะ
เดี๋ยวยิงแกล้งเพื่อนได้ไหมให้มันกระเด็นเข้าไปหาเพื่อนอะไรอย่างงี้ ชิบหายดูนี้ก่อน เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เฮ้ยมาแล้วนี่ไงกระเด็นไปกระเด็นลงไปเอากระเด็นไปไหนแล้ววะ กระเด็นโคตรไกลเฮ้ยมาแล้วชิบหายเกือบแตกยัดเค ดีนะมันติดเพื่อนด้วยกันเองมามาเล่นหอมาหนุกหนุกมา หอไม่มีใครด้วยตอนเนี้ย มาวิ่งตามมาหอวัยรุ่น โอ้ไม่มีใครมาหอเลย เดี๋ยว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  ไปอ้อมอ้อมก่อนอ้อมอ้อมอ้อมนะครับอ้อม ดีนะว่า คลาสสิกอ่ะมันเต้นไม่ได้เต้นดูคนไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ อีโว มากูมาละ อุ้ยใจเย็นวัยรุ่น เกือบแตก เกือบแตกเมื่อกี้ วัยรุ่นมา ผมว่ามันมีเกาะสักตัวเข้ามา มาตามมาวัยรุ่น สักคนตามมาเลย ใครจะวิ่งตามมาเล่นด้วยไหม ไม่น่ามีว่ะ เรายิงดันได้ไหมดันให้ฟาโรห์มันเข้าไปตบพวกอยู่ในบีอ่ะ เออ ป่วนจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีแป๊บ เดี๋ยวจะทำไงก่อนดี อย่างนี้ได้ไหม โอ้โห กระเด็นออก แบบนี้แม่งกระเด็นออกนี่หว่า เดี๋ยวข้างหลังมีมาไหม ไม่มีมานะ โอเค ตอนนี้คือมัมมี่โล่งครับผม โล่งมากเลยข้างล่างใคร ยิงแม่งเลย เฮ้ยมันมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยตกชิบหาย รอดรอดครับ ต้องรอดต้องรอดครับ มีตามมาไหม เฮ้ยมีตามมาว่ะ มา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 ตามมา
เงา
ตามมา ไป แม่งกระเด็นไปไหนแล้ววะ
ไป
โอ้โห ยังอยู่อีก ลงไป ลงไป ลงไปยังวะ เอายังอีก เอาแม่งกระเด็นออกข้างเว้ย กระเด็นออกข้างเฉยเลย อ่าเรียบร้อย บีแตก เฮ้ย มัมมี่เยอะดีว่ะ
อ๋อ
เยอะดีว่ะ มัมมี่
เดี๋ยวนะมันบั๊กกระสุนไม่จำกัดนี่
วัยรุ่น วัยรุ่นลงมา วัยรุ่น อุ้ยเชี่ยตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดเลย
ไปไหน
อ้าวเรียบร้อยแตกหมดเลย
จะไปไหนตัวเอง
อะไรจะขนาดนั้น อุ้ย โอ้โห เด้งโคตรสูง มา ขอวินสุดท้ายของมัมมี่แล้วกัน จะ จะได้จบๆไปเลย มา บางคนก็เด้งออกห้องเข้าห้องใหม่อะไรบ้าง มัมมี่คลาสสิกนะครับ ที่สำคัญเลยถ้าเกิดจะเปลี่ยนปืนพกอะต้องออกไปเปลี่ยนหน้าห้องนะครับ
จับมองไม่ถูก
ถ้าเปลี่ยนในห้องมันจะเด้งไง
จะมาบ้าทำไมเออ
ใจเย็นใจเย็นไว้วัยรุ่น เป็นเปล่า โอเคไม่เป็น มันมาแล้วมันมาแล้วข้างหน้ามาแล้ว เฮ้ยอย่ายิงดันมาเด วัยรุ่นอย่ายิงดันมา เฮ้ยมันมาแล้ว ยิงให้กระเด็นลงไปเลย ไอ้ปืนนอนก็ดูให้หน่อยแล้วกัน เออยิงไป ไม่ลงสักทีวะ โอเคลงไปสักที นี่ยิงแช่ไว้งี้เลย นี่ปืนแม่งอย่างเกรียนอ่ะทุกคน โอ้โห แม่งระเบิดอย่างเดียวอ่ะ พอระเบิดเสร็จมัมมี่ก็เด้ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นวัยรุ่น กระเด็นสักที เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาตัวหลังกระเด็นไป เฮ้ย มันกระเด็นใกล้เรา เฮ้ย มารอบนี้แหละ ไปผลักมันไป โอ้โห
จอดไม่ไป
นึกว่าจะกระเด็นไป โหแม่งปืนอะไรไม่รู้ ผมเริ่ม ผมเริ่มแสบหูแล้วตอนเนี้ย อ่ะค่อยๆยิงแล้วกัน นี่เลยซูมยิงแม่งงี้เลย กระสุนแม่งโดนกำแพงแทน มา โอ้โห มัมมี่อยู่ตรงนี้หมดเลย เอ้า โดนได้ไง โดนดิ เอ้า ไม่โดนเฉย เอ้ย ตบไม่โดน คืออะไร ตบไม่โดน What the fuck มามารอบนี้โดนแน่ ผมเอาผมเอาจริง
อย่าได้ลุกขึ้นเดียว
ผมเอาจริง อือหือ
อย่าได้ได้ยก
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ยืนขึ้นเดียวงั้นโดน
ปึ๊บ เรียบร้อยแตกไป ไปเหลือสี่คน เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม ผม warp อะไรวะ <laughs> อยู่ดี warp เฉยเลยงง เอา warp เป็นไรเนี่ยปกติไม่น่า warp นะแต่มัน warp เฉยเลย
เอ้ามายืนมาตรงนี้
warp อะไรวะ มาอยู่ข้างบนหอเลยปะเราขึ้นหอกัน มันมีตั้งหลายคนปะ
โนแปดจุดห้าสามเตะหน้าแม่ง
ขึ้นไป ใจเย็นวัยรุ่นโอ้โหโหดเกินจะเตะหน้าเลยเหรอ ไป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 ขึ้นไป ขึ้นไปไงก่อน อือหือขึ้นไปเออนั่นแหละสวยสวยขึ้นไป
โนแปดจุดห้าโว้ยสองโน
ไปครับไปครับอุ้ยกดกระโดดไม่ทันแม่งติด เข้าไปครับเข้าไปเข้าไปโอ้โหแม่งโนลูกซองแปดจุดห้าแม่งยังจะเล่นอีก
สักหน่อยไหมแม่
ไปวัยรุ่นเข้าไปโอ้โหมีเกาะกันกี่คนวะเนี่ย เดี๋ยวเวลาอีกห้าสิบวินาทีกระสุนหมดก่อน
ซื้อมาแพงกว่าปืนหรอกนะ
แน่นอน ไปไปเข้าไปเข้าไป โอ้โหแม่งเข้าไปไม่ได้ว่ะคนแม่งเยอะจัด เดี๋ยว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 
มึงทำไมไม่บอกไว้หัวกูไอ้สัตว์เออ
แล้วปืนไวไทเกอร์ปืนไฟมันมันยิงออกมาได้เรื่อยๆด้วยนะครับมันไม่มันหมด
ไฟมึงก็ชิบหายไปเลยสัตว์มึงก็ซองแปดจุดห้าอีก
โอ้ พอผมจะกระโดดเข้าไปคือ
ตบหน้า
มัมมี่มันอยู่เยอะอะผมเข้าไปไม่ได้ มาแล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนก่อน แตกยังข้างบน เรียบร้อย
เล่นแปดจุดห้าโง่อีกเออ
มาแล้วเอ้าโอ้โหจะบังกันทำไม ปะเหลือหนึ่งคน
อ้าวอ้าว
อีกหนึ่งคนไม่รู้อยู่ไหน
ปืนตำนานไปไทเกอร์ไปแล้ว
หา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  อยู่สี่แยกข้างบนเปล่า
ไม่ใช่สี่แยกอะ
แอบนี้เปล่า
โต๊ะหักศอกเลยแหละ
ตรงไหนตรงไหน เอ้ยอยู่ไหน
เอ้าหลับได้ไง
อยู่ไหนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว บอกกันดอก
อยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ โอเคจบไปนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ
คือถ้า